โรแล้วครับ Fast Feel Love โปรเจกต์นี้เป็นไงครับพี่เต๋อ
ครับ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่แปลกของผม แล้วก็รู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนแนวทางจากที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแนวแอคชั่นไปเลย ซึ่งแบบไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าแอคชั่นของเราคือแอคชั่นในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็จะพูดถึงเรื่องผู้ชายที่เล่นสแต็กแล้ววันนึงก็ถึงวัย30แล้วเขาต้องชีวิตประจำวันมันเริ่มเข้ามาน่ะเหมือนกับที่เราเวลาโตขึ้นเราก็จะมีเรื่องต้องทำอะไรเงี้ยคราวนี้มันต้องจัดการกับเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องความรัก เรื่องแฟนที่กำลังจะจากเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแล้วคราวนี้ต้องดูว่าแบบเขาจะจัดการมันได้ไหม
คือเรื่องราวในชีวิตของคนปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
มันมีความน่าสนใจตรงไหนพี่เต๋อถึงหยิบมุกเก็ตนี้ขึ้นมามันทำเป็นหนัง
ผมว่ามันอาจจะเกิดจากตัวเองส่วนหนึ่งเวลา สมมุติว่าต้องไปทำสมมุติผมต้องไปต่อทะเบียนรถแล้วมันแบบโอ้ยเสียเวลาไปทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคของชีวิตในการที่บางทีเรามีเรื่องต้องทำหรือมีความฝันอยากทำนู่นทำนี่มากกว่าอะไรเงี้ย แต่โตขึ้นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือแบบฝ้าแตกท่อน้ำเบรกเกอร์ช็อตไปช็อตที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมองเป็นแบบแอคชั่นได้ มันมองเป็น conflict ตัวละครได้
อย่างเรื่องนี้ก็ได้พี่ยาย่ามาร่วมงานด้วยเป็นเรื่องที่สองแล้วใช่ไหมคะพี่เต๋อ
เรื่องแรก
เรื่องแรกอ่ะ
ใช่แต่ว่ายายาคือเรื่องที่สองกับ GDH แต่ว่ากับผมนี่คือครั้งที่หนึ่งเลยครับ
เรื่องที่สอง
ทำไมเลือกเป็นยาย่า
เป็นไงบ้างคะใช่
ผมมองหาคนที่แบบเขาเล่นอะไรที่ได้หลาย ๆ อย่าง จริง ๆ เหมือนที่เห็นใน trailer หนังมันมีหลายรสมาก ๆ แล้วเราต้องการคนที่แบบอาวุธเยอะ คนนี้อาวุธหนัก ก็เลยแบบ
เห็นบอกว่าพี่ย่าไม่เคยเลยที่จะมารับบทอะไรแบบนี้มาก่อนแบบเป็นการฉีกบทบาทการแสดงอีกครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นนักรบ
ค่ะเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ ตอนที่ถ่ายทำก็คือแบบไม่เคยเล่น beat แบบนี้ ไม่เคยเล่นอะไรที่ real ขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าแบบเรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบทุนชีวิตที่ดีที่เอาไปใช้ในงานแบบเรื่อยๆได้เลยค่ะ แล้วนักแสดงทุกคนที่ร่วมด้วยก็แบบตลกมาก ต้องไปดูกัน
เห็นบอกว่าเรื่องนี้ใส่ความเป็นตัวตนของยาย่าด้วยนอกจากพูดไทยปนอังกฤษทำไมพี่เต๋อถึงยกความเป็นพี่ยาย่าออกมา
จริง ๆ เกิดจากเวิร์กช็อปกัน แล้วก็พอเวิร์กช็อปเหมือนกับว่าปกติเวลาเราเวิร์กช็อปเราจะไม่ได้แบบ ให้เขาเล่นตามบทที่เราเขียนเป๊ะฮะเราจะดูว่าเขาทำอะไรได้มากกว่านั้นบ้าง เราก็คือก็เหมือนเนี้ยเวลาเราคุยกับยาย่าปกติเขาจะแบบใช้คำอังกฤษคำหรือบางทีก็อังกฤษเป็นกิโลเลย <laughs> แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติที่ดีแล้วมันดูเป็น character ที่น่าสนใจ ก็เลยลองเติมเข้ามา แล้วผมคิดว่าในเชิงการแสดงก็คิดว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นยาย่าในโหมดนี้บ่อย ก็เลยแบบอ่ะลองดูครับ
เรามาที่พระเอกของเราบ้างนะพี่นัทประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นของวงการเราเลยเรื่องนี้
ตื่นเต้นไหม
การทำงานกับยาย่าอย่างตื่นเต้น
จริงๆมันเป็นความตื่นเต้นบวกกดดันก่อนหน้าที่จะร่วมงานแต่พอได้เจอย่าเจอพี่เต๋อเจอนักแสดงทุกคนอ่ะผมว่าความชิลมันก็เริ่มเกิดขึ้นไงแล้วทีนี้ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครมันมี layer อยู่ทีนี้พอเราเริ่มต้นจากการที่ทุกคนสบายๆกัน ผมว่าตอนที่อยู่ on set อ่ะก็รู้สึกว่าทุกคนเป็น partner การแสดงที่ดี
พี่เต๋อทำไมถึงเลือกพี่นัทมาประกอบพี่เต๋อ
จริงๆก็เหมือนกันครับคือเราพอเราอ่านบทแล้วเรา นี่จะเป็นเรื่องแรกๆที่แบบเราอ่านบทแล้วเราไม่รู้ว่าใครควรจะมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มมองหาซึ่งจริงๆก็ได้เจอเยอะมากแต่ว่าที่เลือกนัทก็เพราะว่าเขามีเหมือนคล้ายๆยาย่าคือเขามีหลายๆ element ในร่างเดียวเหมือนกัน ในความ ตาดุคมนั้น เบื้องหลังก็เป็นคนอ่อนโยนใช่ไหม
ใช่เป็นคน
จุ๋มจิ๋มนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการคนที่มีหลายๆอย่างประมาณนี้ครับ จะแก้ตัวอะไร
ไม่แก้เลย
การทำงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้างครับ
ผิดไว้จากทุกอย่างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้เลยครับคือเหมือนก่อนหน้านี้เราก็ เป็นหนึ่งในคนที่ดูงานพี่เต๋อใช่ไหมครับก็จะรู้ว่าแบบ แกเป็นแนวแบบ heavy drama แบบค่อยๆเล่าค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาเจอเรื่องเนี้ย ก็ ตอนแรกคาดหวังว่าจะเจออะไร ละแวกนั้นแต่ว่าพอมาเจอจริงก็อย่างที่เห็นกันมันแบบ มันเป็น phase ใหม่ของพี่เต๋อด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า เนี้ยสนุกแล้วเหมือนลองอะไรที่ไม่ค่อยรู้ไปด้วยกันเลย
พี่ย่าเองร่วมขอร่วมงานพี่เต๋อยังไงครับหมายว่าอยากจะไม่เคยได้ร่วมงานพี่เต๋อมา
ไม่เคยค่ะใช่ค่ะเอาจริงๆตอนแรกอ่ะแบบตื่นเต้นแล้วก็ แบบคิดว่าพี่เต๋อต้องแบบ ผิดหวังในตัวย่าในระดับหนึ่งเพราะไม่เคยแบบเล่นหนังแบบ this type มาก่อนแต่ว่าพี่เต๋อเป็นคนที่เข้าใจมนุษย์สูงมากๆแล้วเขาก็มีวิธีอธิบายที่ทำให้เรา get ทันทีแล้วก็รู้สึกว่าสนุก สนุกเลยค่ะดีใจ
ไปที่นักแสดงท่านอื่นบ้างดีกว่าที่เรียกค่ะ
น้องก่อน
บ้างคะได้ร่วมงานกับพี่เต๋อ
ก็ดีใจมากเลยค่ะตกใจพอสมควรตกใจพอสมควรที่ได้ จะเล่นหนังพี่เต๋อ เพราะว่าตอนแรกมันก็แบบไม่ได้คิดว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นแบบ phase ใหม่เนาะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบแนวที่นักเต๋อเขาทำมาสมัยก่อนก็ดีใจมากนะคะที่ร่วมงานกับพี่เขากับพี่ยาย่าพี่นัท แล้วก็พี่โรเต้แล้วก็พี่ไก่ด้วยค่ะ ครบเซต
<laughs>
จากทางโน้นด้วยครับ
โมเต้ก่อน
โปเต้
ไม่ได้ยิน
นี่เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกัน
อ๋อ ก็สนุกดีค่ะ เป็นการทำงานที่รู้สึกว่าเป็นมีความสุขเนาะ เจอพี่นัทที่เป็นคนกวนๆพี่เต๋อก็ใจดี ค่ะ เป็นการมาเล่นที่สนุกดี
การเล่น
ค่ะ
ใช่
ก็คือว่าเป็นคนที่ทำ Production House มาก่อน พอรู้จัก เต๋อในฐานะผู้กำกับพอถูกเรียกมา casting ก็อันดับแรกคือดีใจ แล้วพอมาร่วมงานรู้สึกประทับใจในตัวผู้กำกับมากที่สุด แล้วรองลงมาก็ได้เจอยาย่าเจอลูกชาย ซึ่งแบบว่าอินมากเวลาเล่นกัน แล้วก็เจอปิมมี่ก็แบบเข้าขาไม่ว่าจะเป็นซีนไหนอะไรเงี้ย โดยเฉพาะโปเต้ที่อยู่ในกองก็จะคุยกันได้
อืม
อินคล้ายๆกัน
เหมือนมาเยี่ยมหลานเหมือนมาเยี่ยมหลานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ รู้สึกถ่ายอยู่กองนี้แล้ว happy ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทีมนักแสดงและผู้กำกับนะคะฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
เอาผมไปเลยครับ <laughs> โอเคก็
พี่เต๋อก่อนเลยค่ะ
Fast and Feel Love ครับเป็น ผมใช้คำว่าอะไรดี เป็นหนังที่ มันมีเกือบทุกอย่างที่อร่อย <laughs> ผมจะใช้คำนี้แล้วกัน ตลกติงต้องแอคชั่น รักจริงจังดราม่าอะไรเงี้ยผมว่ามันผสมมารวมกันมันเป็นหนังเรื่องนี้ แล้วก็ มีเรื่องความสัมพันธ์ความรักที่เติบโตขึ้น เป็นหนังที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ในวัย30ที่ซับซ้อนและมีหลายเงื่อนไข แล้วก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับชีวิตของคนดูหลาย ๆ คน ก็จริงๆก็เชิญชวนเรามาดู
เอายาย่า
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอค่ะสำหรับย่าประสบการณ์เรื่องนี้ น่าจะเป็นแบบว่าการเล่าความรัก ในมุมมองที่ real ที่สุด ก็รู้สึกว่าถ้าคนมาดูเรื่องนี้น่าจะแบบ relate ได้ว่าเมื่อเราถึงอายุหนึ่งอ่ะ เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงกับความรักดีค่ะ เราจะแบบ ตามฝันของตัวเอง หรือว่าเราจะประคองความรักที่เรามีอยู่ ก็อยากให้ทุกคนมาดูค่ะ มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ที่เราสามารถทำให้กิจวัตรประจำวันเป็นแอคชั่นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถามภาพนิ่งค่ะ
ทำถืออะไร